สมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่านายกก็ถือว่า ถ้าจะเรียกภาษาวัยรุ่นเรียกว่าปล่อยจอยนะครับก็ให้มาดามแป้งเรื่องทีมชาติให้มาดามแป้งจัดการไปเลย ทีนี้พอมาดามแป้งจัดการไปเลยก็ไปจับมือกับ ทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ บี จี แล้วก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกัน แล้วก็จะเรียกว่าตอนนั้นมีหลายๆคนไปบอกว่านี่เป็นการยึดอำนาจหรือเปล่าอะไรต่างๆนานา ซึ่งสมาคมเองก็จะหมดวาระนายกเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า มันก็จึงเป็นเป็นช่องว่างระหว่างที่ว่าอ่ะสมาคมก็ก็ปล่อยมือลอยตัวไป แล้วมาดามแป้งก็ไปจัดการ มันก็จึงเกิดภาวะในลักษณะแบบนี้ ถ้าถึงตอนนี้นะครับมาดามแป้งในฐานะผู้จัดการทีมก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนหนึ่งแน่นอนแหละสมาคมจริงๆแล้วจะยังอยู่ตำแหน่งจนถึงวาระสุดท้ายจนถึงวันสุดท้าย ยังไงก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ครับ
ถ้าดูจากสภาพทีมตอนนี้เกมเจอเอสโตเนียคาดว่าจะได้เห็นอะไรจากทีมไทยบ้าง
แน่นอนนะครับว่าเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของการเดินทางที่ทรหดเนี่ย มันคงทำให้ทีมไทยเราเราไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ รวมทั้งข่าวๆต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนักเตะก็รับรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกมุมหนึ่งนะครับมันไม่มีอะไรจะเสียละนะครับ การเจอกับจอร์เจียมันก็หนักหนามามากละเพราะฉะนั้น นักเตะนะครับน่าจะรวมใจกันสู้ แล้วก็ลงเล่นแบบครึ่งหลังที่เราเจอกับจอร์เจีย นั่นก็คือทำมันเต็มที่ที่สุดนะครับ ด้วยศักยภาพผู้เล่นของเรา มันไม่ได้แย่ขนาดที่จะโดนนัดละ เจ็ดแปด ลูกทุกนัดหรอก ผมก็เชื่อว่าเราเราน่าจะมีลูกฮึดครับในการที่จะเล่นกับเอสโตเนียนะครับ ถ้าจะแพ้ก็คงคงแพ้ไม่มากนะฮะ
ในวันจันทร์นี้เป็นวันแรกที่เปิดจองตั๋วบอลโลกระหว่างไทยกับจีน มองว่ากระแสออกมาจะเป็นยังไงและอยากจะเสนอหรือฝากอะไรถึงสมาคมฟุตบอลรวมถึงแฟนบอลชาวไทยบ้าง
เอาจริงๆมัน ผมว่ามันเป็นมันเป็นช่วงช่วงเวลา timing ที่ไม่ค่อยดี เปิดขายตั๋วในวันที่หลังจากไทยแพ้ ศูนย์แปด ธรรมดาครับมันมันห่อเหี่ยว มันซบเซา มันเหงาอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราชนะสวยๆ กระแสมันดีอยู่แล้ว อันนี้ก็ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดี แต่ผมเชื่อว่าฟุตบอลโลกมันเป็นรายการใหญ่ สี่ ปีมีครั้ง แล้วเกมที่ไทยจะต้องเจอกับจีนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอหลังจากจบ สอง แมตช์นี้ไปเรื่องของ feedback ข่าวข่าวต่างๆ มันก็จะเริ่มเป็นข่าวข่าวของฟุตบอลโลก กระแสก็จะกลับมา มันอาจจะไม่ได้ดีมากนัก แต่ผมเชื่อว่ายังมีคนเข้าดูครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนคนเข้ามาซื้อบัตรเองก็ยังไงก็ตามเราคนไทยนะครับ ก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทย ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะไหน ซึ่งผมถือว่าการเจอกับจอร์เจียแพ้ไป ศูนย์แปด เนี่ย นั่นอยู่ในช่วงที่ต่ำสุดแล้วครับ ตกต่ำที่สุดละ เราเราจะกลับมาได้ครับ แล้ว อย่างน้อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีแฟนบอลเข้าไปชมในสนามไม่น้อยครับ